ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อ่าฮะวันนี้ฮะมาจะพาลูกพี่พี่ร็อคแล้วก็ทุกคนเข้าไปในดินแดนดีๆอีกแล้ว ที่นี่เขาว่ากันว่าเราสามารถเป็นมิตรกับเพื่อนสายรุ้ง Rainbow Friend ได้ ไม่ว่าจะเป็น blue green purple หรือว่าตัวใหม่อย่าง yellow กับ cyan ก็จะเป็นมิตรกับเราไม่ไล่แง่วเราด้วยอะเราจะไม่โดนกินนะที่นี่เราจะเจอเพื่อนสายรุ้งมากมายเลยฮะเราต้องไปตามหาเพื่อนสายรุ้งหน้าตาแปลกๆกันนะไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอตัวไหนบ้าง Let's go เฮ้ยพี่ล็อก
เออฮัสกี้แกไปเอากล่องตู้เย็นใครมาใส่อ่ะ
กล่องใหญ่ไปเหรอ
ใส่ตู้เย็นได้ทั้งตู้
แบบว่ามาได้กล่องใหม่มาลูกพี่
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันที่เดิมอีกแล้วเนี่ย
วันนี้เป็นที่ใหม่พี่ล็อกหมาพาลูกพี่มาที่ดีดีพี่ล็อก
ที่ใหม่แต่หน้าตาเหมือนเดิมเลยเนี่ยนะ
ที่นี่มันคือ map Rainbow Friend ที่เราสามารถกลายไปเป็น Rainbow Friend ได้ด้วย
โอ้ชัดเจนเลยฉันฉันจำลุงคนนี้ได้เนี่ยลุงผมงอกคนเนี่ย
ดีฮะลุง
โอ้
และนี่มันพี่ชายแบล็กพี่ล็อก
พี่ชายแบล็คเขาเคยมีตัวตนด้วยเหรอพี่ชายแบล็คเนี่ย
น่าจะเป็นพี่ชาย พี่ล็อกกลายเป็นพี่ชายแบล็กเหรอ
เออจริงด้วยไอ้ฮัสกี้ดูดิแปลงเป็นพี่ชายแบล็คได้ด้วย
นี่ไงพี่ล็อกก็ต้องไปสำรวจใน map เอบพี่ล็อกมาเห็นความวุ่นวายแต่ไกลเลยอะ
เออดูไม่ออกเลยใครเป็นใครบ้างเนี่ย
ไปจอยตี้ความวุ่นวายกันดีกว่าพี่ล็อกมาชอบ
เราต้องย่อๆเออ <laughs> ฮัสกี้แกลองกดย่อดูดิ
ถ้าย่อน่ารักมากพี่ล็อก
<laughs>
เคล็ดขัดย่อกับพี่ล็อกปวดหลังอะ
เคล็ดขัดยอกจริงๆด้วยปวดหลัง
ลูกพี่เรามาสำรวจดีกว่าเราจะเจออะไรบ้าง
ได้เลยฮัสกี้
ว้าวมีทางขึ้นพี่ล็อก
เออขึ้นมาเสร็จก็เจอทางตาโอ้
ว้าวพี่ล็อกมาเจอ light yellow
คือเหลืองอ่อนเนี่ยเหรอ
เป็น yellow ที่แบกเสาไฟมาพี่ล็อก
โอ้ yellow เป็นเฮลิคอปเตอร์
ไหนเสาไฟไม่เห็นมีเลยพี่ล็อก
นั่นน่ะดินี่มาไอมาฮัสกี้ดู <laughs>
ว้า
มีมีเสียงด้วยนะ
กลับมาเป็นฮัสกี้สุดหล่อเท่ดีกว่า
ไปหากันต่อ
ตรงนี้น่ากลัวมากพี่ล็อก
อย่าบอกนะว่าตัวนี้คือเออเสียตังค์ว่าแล้วเชียว
ลูกพี่เราเก็บกระต่ายได้ด้วย
เออตัวอะไรวะเนี่ย
ลูกพี่ orange pineapple
อ๋อแล้วยังเป็น pineapple ด้วยด้วยนะ
พี่ล็อกดูดิเรานอนแล้วก็มีแบบว่าสับปะรดร่วงเต็มเลยพี่ล็อก
ใช่ไอตัวนี้มันเหมือนจิ้งจกใช่ไหมเลย
ตัวนี้ที่พี่ล็อกชอบนี่นะ
เออฉันไม่ได้ชอบแต่มันชอบฉัน
ที่มันกินพี่ล็อกอะ
<laughs> โอ้ยโดนกินไปหลายทีเลยแหละ
ตรงนี้มีโดนัทแบล็คพี่ล็อก
เออเป็นแบล็คที่ถือโดนัทแค่นี้นะ
เราไปสำรวจทางนี้ไหมอะมาเห็นไข่กลมๆพี่ล็อก
โอ๊ย <laughs> จะโดนจะโดนเพื่อนกิ้งใส่
พี่ล็อกหมาเก็บไข่ได้เอาไปทำไรอะ
เอาไปปาหัวแกไงฮัสกี้
ว้าวพี่ล็อกตรงกองไฟมี orange ไฟลุกด้วย
โอ้จริงด้วย <laughs> นี่มันที่ตกกลางแงะนี่หว่า
ไฟไหม้
โอ้นี่มันปานตะวัน อ
ไฟไหม้
orange ปานตะวัน
ช่วยด้วย
เออไอ้แฟรงค์เราเหมือนแย้โดนย่างไงไม่รู้ว่า
นั่นสิเอาไฟลุกแล้วก็ดูแบบดูตาเราเขด้วยพี่ล็อก
เออแย้โดนย่างจะจัดเลยไปกันต่อดีกว่าเฮ้ยตรงนี้มีอะไรหัวมังกรโอ้ยเก็บได้ด้วย husky
ว้าวมังกรตุ้งแช่ green พี่ล็อก
ว้าวน้องนั้นยังมี skin กล่องตรงนี้ด้วยว้าวเก็บหนึ่งได้ถึงสอง
มาเจอกล่องอีกแล้วพี่ล็อกตรงนี้
แร่ แร่
ว้าวพี่ล็อกเชิดสิงโตเหรอ
เออดูแบบกินเจ้าสิงโตจริงได้ป่ะ
ตุ้งแช่
ตุ้ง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 
ลูกพี่มาเก็บ อาร์ จี บี พิงมาได้
ไหนอะตรงไหนอะ
เนี่ยตรงเนี่ยเครื่องเนี่ย
โอ้จริงด้วยว้าวมันหล่อเท่
ลูกพี่ในนั่นมีของด้วยเราต้องมุดเข้าไป
จัดไป
มุดไม่ได้พี่หรอก
<laughs> เอาแล้วทำยังไงเข้ายังไงอะ
เราต้องแอบเก็บจากข้างหลังนี่ไงพี่หรอก
โอ้สุดยอดไปเลย
ซากุระบลู
ไอ้ลูกกระจอก husky นี่แกเหรอ
ใช่อะ
<laughs>
หมาเป็นบูที่แบบเป็นซากุระล่วงโรยพี่หรอก
เออบูกาวไม่แห้งดูดิหนังย่นเชียว
จริงด้วยพี่ล็อกทำไมมันย่นงั้นน่ะ
<laughs> นั่นน่ะสิ
ลูกพี่เราไปไหนดีขวาร้ายซ้ายร้าย
เอองั้นขวาแล้วกันร้ายเหมือนกันเลย
ลูกพี่เรามาด้วยตรงนี้มีอะไรเปล่ามีเห็ดพิษด้วยพี่ล็อก
โอ้ตัวนี้มีเสียงไฟเหมือนไฟรั่วเลยอะ
พี่ล็อกลองไปช็อตไหมอะ
ไม่เป็นไรโอ้โอ้ husky ตรงนี้มีมีอะไรบางอย่าง แบบ
ว้าวมีพุ่มไม้พี่ล็อก
มันคือพุ่มไม้อย่างนั้นเหรอ
พี่ล็อกมีภู orange ด้วย
ไหนวะอ๋อจริงด้วย
และก็มี Void Infected Yellow ในนี่ด้วย
อือ
พี่ล็อกหมาอยากลองเป็น orange ในสนามลูกไปดูหมาดิ
<laughs> โอ๊ย
หมาวิ่งไปทั้งสนามพี่ล็อก
แย้เล่นน้ำว่ะ
พี่ล็อกหมากลัวตัวเอง
<laughs> เหมาะกันหน้าร้อนมากแย้เล่นน้ำตัวนี้
พี่ล็อกหมามีอะไรบอก
อะไรกัน
หมาติด ติดล้อรถ
โธ่แย้ติดล้อรถน่าสงสารจริงๆเลย
ลูกพี่หมาเจอกล่องในนี่ด้วย
กล่องอะไรวะ
มันเป็น skin กล่องพี่ล็อกไหนหมาอยากลองใส่อ่ะ
ลองดูดิมันจะหล่อเท่แค่ไหน
นี่เลยหมาอยากลองกล่องพุ่มไม้ ลูกพี่ดู เฮ้อ
โอ้สุดยอดเลย husky ถ้าเกมจริงๆเขามี skin นี้ให้เนี่ยเรารอดทุกตาแน่นอนมันช่างแนบเนียนซะเหลือเกิน
ถึงแม้ว่าหาง husky จะโผล่ออกมาก็ตาม
เออ เออมีแกคนเดียวที่ไม่เนียน <laughs> ดูหางไม่ได้คุณผู้ดู
ลูกพี่เราไปสำรวจห้องนี้กันไหมอ่ะ
<laughs> ได้เลยโอ้ husky มานี่ก่อนฉันเจอฉันเจออะไรบางอย่าง
ห้องนั้นมันเข้าไม่ได้พี่หรอก
นั่นน่ะสิ โอ้ นี่น้ำแค่ข้อเท้าจะบึ๊บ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 ทำไม
ก็หมาว่ายได้พี่ลองดูดิหมาว่ายอากาศแล้วเนี่ย
อ๋อนี่ไง husky ฉันเจอเพื่อนสุดที่รักของแกแล้ว cyan
ว้าวไซเยนอะแต่หมาชอบเรียกเขาว่าสายันมากกว่าพี่ล็อกมันน่ารัก
ใช่เพราะฉะนั้นเรามาเรียกเขาว่าสายันกันดีกว่านี่สายันมาแล้วจ้า เฮ้ย
พี่ล็อกขอขี่สายันหน่อย
เฮ้ยขี่ได้จริงด้วย
ว้าวนี่ไง husky เป็นผู้เลี้ยงสายัน How to Train Your Dragon แล้วลองไปสำรวจในดง purple ดีกว่าพี่ล็อกเอ้าหมาเห็นลูกพี่
เห็นอะไรอ่ะ
ไหนนี่ ว้าว rain yellow พี่ล็อกเป็น yellow ที่ฝนตกพี่ล็อก
เป็น yellow เล่น เอ็ม วี เศร้าตลอดเวลาอย่างเงี้ยเหรอ
ฮือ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 พี่ลองมาเจอไข่เอาไปกินไข่เจียวไหมอ่ะ
เอาไปทำไข่เจียวได้ได้ฟองเบ้อเร่อเลยแหละ
ลูกพี่เราจะไปทางไหนดีหรือว่าเข้าไปใน purple ก่อนพี่ล็อก
นี่เลยลงไปเลยลงข้างล่าง เออ
เจ้ยนี่อะไรอ่ะ
เข้าได้ไหมโอ้ได้จริงด้วย
พี่ล็อก purple สองหัว ลูกพี่
ไอ้ husky แกจะตัวใหญ่เกินไปป่าวะ
กางแขนกางขาล้นปัตภีมากพี่ล็อก
เป็นเป็น purple ที่โมเดลพังมาก husky เอ้ย
มีสองหัวด้วยพี่ล็อกมากลัว
เอ้ยน่ากลัวจริงอะโอ้นี่มันขึ้นไปตรงโกคาร์ทได้ husky
ว้าวขึ้นบันไดแบบทุเรศทุลังมากพี่ล็อกมากลัว
เอาหน้าขึ้นบันไดโถอเนตอนาถสองบาทห้าสิบ
ลูกพี่เราไปสำรวจข้างล่างกันเหรอ
ได้เลย
แดงๆนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย <laughs> แบ็คสองหัว
น่ากลัว
น่ากลัวมากร้อนสุดๆ
ลูกพี่เรามาวิ่งแข่งกันไหมอ่ะ
เออ husky จะมีปัญหานิดหน่อย
เจ้าไหม
มันหา morph ยากซะเหลือเกินเดี๋ยวดูกว่าจะหาเจอ
ใช่เลยพี่ล็อกหาแล้วแบบเจอแล้วเลื่อนหายากมากพี่ล็อก
กว่าจะเจอโหห้านาที
พี่ล็อกมาวิ่งแข่งกับ husky ไหมอ่ะ
เออได้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวหมานับหนึ่งสองซ้ำแล้วซ้ำแล้วก็ออกนะพี่ล็อก
ได้เลย
ซ้ำ
ไอ้หนึ่งสองสามมันหายไปไหนวะไอ้ husky
มาไปแล้ว
หนึ่งสองอยู่ไหนก่อนมาเคลียร์กันก่อนนะ
หมากำลังจะว้าวพี่ล็อกมาเจออย่างจริงด้วย
โมอีกแล้วโมอีกแล้วคราวนี้
อันนี้ของจริงพี่ล็อกเจอเจอมูน
ว้าวเรากลายร่างเป็นพระอาจารย์ได้ด้วย
ลูกพี่มันคือกล่องดวงจันทร์
ว้าวเรากลายร่างเป็นพระอาจารย์
พี่ล็อกหมาเนียนมากถึงแม้ว่าหางจะโผล่มาเหมือนเดิมก็ตาม
ไอ้ husky แกแปลงร่างไปอะไรก็ไม่เนียนทั้งนั้นนะมันติดหางเนี่ยไปตัดหางทิ้งไป
เฮ้ยไม่จริงหมาเป็นดวงจันทร์ที่เนียนมา
เนียนตรงไหนวะคุณผู้ดูดูสิครับมันเนียนตรงไหนมันเหมือนดวงจันทร์ขี้เล็ดออกมา
เฮ้ยไม่มีใครรู้หรอกหมาเห็นตรง reward เราได้ของรางวัลด้วย
อ๋อจริงด้วย
มันคืออะไรเนี่ยต้องลองดูหน่อยพี่หรอก
มันเป็น skin blue
ว้าวหมาเก่งพี่ลองดูดิ blue นอนหลับนั่งหลับน่ารักมากเลยอะ
เออ blue มีนาฬิกาห้อยต่องแต่งเต็มไปหมดเลย
เป็น blue กาลเวลาพี่หรอก
<laughs>
เป็น blue ที่คอยปลุกตื่นไปโรงเรียน
เออปลุกยังไงก็ไม่ตื่นอยู่ดีต่อให้มีนาฬิกาปลุกสิบเรือนก็ไม่ตื่น
เจ้าไม่
ถามตัวเองสิว่าทำไม
มาเดินไปปิดแล้วนอนต่อ
ก็นั่นไง husky
ว้าวนี่ไงพี่ล็อกในท่อมีหนึ่งอัน
โอ้นี่มันบ้านเกิดแกเลยท่อน้ำเน่า
พี่ล็อกเลสสนิมขึ้นอ่ะ
เลสไม่ได้อาบน้ำมากี่ปีวะเลส
เดี๋ยวหมาจะสำรวจตรงนี้ก่อน ย่อยหมาเจอ purple ที่เป็นเหล็กด้วยพี่ล็อกลูกพี่ดู
ดูอะไรสิ
husky กลายเป็น purple เหล็กที่เกาพุงตัวเองอยู่พี่ล็อก
ไหน <laughs> ฉันเจอแล้ว <laughs> โอ้ดูท่าโอ้หล่อเท่สุด
แร่
ๆแฮ่
แล้วนั่นพี่ล็อกเหรอ
ใช่ฉันเอง
พี่ล็อกเหมือนปลาทองสนิมขึ้นเลยอะลูกพี่เรายังไม่ได้ไปหาในปราสาทของบูเลยอะ
โอ้โหในนี้เขามีปาร์ตี้อะไรกันเนี่ย <laughs> โอ้บูเจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสง
โอ้วุ่นวายชุลมุนชุลโจรมากพี่ล็อก
ไหนดูซิมีอะไรให้เก็บบ้างเปล่านี่ไงเจอแล้ว ฮึบ
ว่าเอบ cyan บนโซฟาพี่ล็อก
สายันนั่งโซฟา
ลูกพี่หมากลัวตัวเอง
<laughs> โอ้ยไอ้ฮัสกี้จะหัวทิ่ม
พี่ล็อกดูว้า
แว่ แว่
พี่ล็อกก็ดูเราเดินไปพร้อมมีโซฟางี้เลยอะ
<laughs> ขาติดโซฟาจะบ้าตาย
ในนี่มีอะไรเปล่า
โอ้ใต้เก้าอี้ไงฮัสกี้
โอ้พี่ล็อกหมาเจอตรงนี้ด้วย
อะไรสิโอ้ใช่เลย
ทำไมมีชูชูชาวในนี่อะ
เออเขา collab กันตั้งแต่เมื่อไหร่
เฮ้อ
<laughs> อ๋อฮัสกี้จะบอกเลยกล่องแกได้น่ากลัวกว่าไอ้สายลุงเจ็ดสีมันดีเจ็ดแสงอะไรนี่อีก
ลูกพี่เราขึ้นไปดูบนนั่นดีกว่า
ฉันจำได้ว่าออกไปมันจะเจอลูกตาดุกดิก
มันเป็นถ้ำเลยลูกพี่
เออลูกตาดุกดิกหายไปไหนเฮ้ยลูกตาดุกดิกหายไปไหนอ่ะไอ้ฮัสกี้เอ้ย <laughs> ตกใจตกใจ
อบอบม็อบม็อบ cyan
เฮ้ยฉันเจอนี่ไงนี่ไงฮัสกี้ว้าว
สุดยอดเลยพี่ล็อกว้าว cyan ฮาโลวีน
เออ ฮัสกี้มีข่าวดีมาบอก
ว่าไงอ่ะ
ออกไม่ได้ติดติดเพื่อน
พี่ล็อกเอาคอไปพันกับเพื่อนทำไม
โอ๊ยคอพันหางพันติดกันงอกแงกไปหมดแล้วนี่ออกไม่ได้เออออกได้แล้ว
ว้าวพี่ล็อกเรากลายเป็นฝาแฝด
เอ้ยแล้วไหนตัวฉันไหนตัวแกวะ
ตัวที่น่ารักคือฮัสกี้
มันหน้าเหมือนกันหมดอัพเอาเข้าไปเลยสิ <laughs> โอ้ multiverse of orange of cyan
ว้าวพี่ล็อกเราคือตัวไหนอะ
multiverse of cyan of สายัน
ลูกพี่ลูกพี่กลับขึ้นมาก่อนมาเจอ
เจออีหยัง
ตามฮัสกี้มา
ได้เลย
นี่ไง ว้าวล็อก yellow พี่ล็อก
อ้าว
ลูกไปดู
เป็น skin อิฐเป็น skin หินเงี้ยเหรอ
นี่ด้วยพี่ล็อกบนหลังคา
เรามาเดินตรงนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
ก็เราเป็น yellow นี่มันตัวอะไรอะ
ว้าว unicorn black
พี่ล็อกหมาทะเลาะกับ cyan
<laughs> นี่ไงจะเจอแล้วฮัสกี้นี่ดูดิโอทรงผมหล่อเท่สุดๆยูนิคอร์น
หล่อเท่แบบไม่มีหน้าพี่ล็อก
ไม่มีหน้าไม่มีตัวไม่มีอะไรเลยมีแต่ทรงผมกับเขาโถอเนตอนาถสองบาทแปดสิบ
ลูกพี่เราต้องไปสำรวจบนหลังคาแล้วมาเชื่อมั่นว่ามันต้องมีบนหลังคาอื่นอีกด้วย
จัดไป เออไอแฟรงค์แกอยู่ไหนวะ
หมาเป็นเจ้าแห่งภูผา
เออไอแฟรงค์แกอยู่ไหนอะ
หมาอยู่บนยอดภูผาสูงชันพี่หรอก
แล้วมันผาไหนแล้วมันมีตั้งหลายผาใครจะไปรู้กับแกวะเนี่ย
ผา orange ไงพี่หรอก
โอ้โหเห็นแล้วถ้าไปขึ้นไปยืนฮาทิเบนยาใช่นะ
ลูกพี่หมาเห็นอะไรบางอย่างตรงนั่นด้วยตามฮัสกี้มาพี่หรอก
จริงปะเนี่ยขี้โม้เปล่า
มันไม่ใช่อ่ะพี่
<laughs> มันเป็นน็อตยึดสายไฟไอ้ไอ้หมาติงตัง
แล้วบนนั่นน่ะ
บนไหนกะ
เฮอเบอร์
โถไอ้ husky ไม่น่าเชื่อแกเลย
ปีนมาตั้งนาน ตาถั่ว นั่นแหละค่ะทุกคนการมาตามหา morph Rainbow Friend เพื่อนสายรุ้ง chapter สองของพวกเราจริงๆมันยังเหลืออีกตั้งหลายอันนะถ้าใครหาเจอแล้ว husky ยังหาไม่เจอก็มาคอมเมนต์บอกได้นะคะว่าเราขาดอันไหนเผื่อเรามาเก็บกันต่อนะคะถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ husky กับพี่ร็อคด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เออไอ้ลูกกระจอก husky ที่มีอะไรจะบอกแหละ
ว่าไงอะ
เราหาอันที่ง่ายที่สุดกระจอกสุดไม่เจอ
อันไหนอะ
blue ธรรมดายังไงล่ะ
เฮ้อ